รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันนางสาวศศิพรอุ่นนะคะ หรือครูต่ายครูกศนตำบลเขตพระนครนะคะ วันนี้ครูต่ายมีการเรียนรู้การทำพวงมาลัยจากกระดาษทิชชู่นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้กันนะคะ ลองไปติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไงคะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในการทำพวงมาลัยจากกระดาษทิชชู่นะคะ ก็ให้พี่สายสุนีแนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ สายสุนีแซ่ฟุ้งค่ะ ประธานชมรมศูนย์อบรมวิชาชีพ ผู้สูงอายุตรอกบ้านพันถมค่ะ
พี่หมวยคะมีความเป็นมายังไงคะถึงได้มาทำพวงมาลัยจากกระดาษทิชชู่
เริ่มต้นจากความชอบของตัวเองค่ะ เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับงานประดิษฐ์นะคะ
ค่ะ อื
แล้วก็ตอนสมัยเรียนเนี่ย
ม
เวลาที่มีอบรมหรือว่าฝึกวิชาชีพที่ไหนเนี่ย จะมีหมวยที่นั่นวงเล็บฟรีนะคะ
ค่ะ
ก็จะไปทุกที่ที่มีการฝึกอบรมเลยค่ะ พอเรียนจบใช่ไหมคะ ทำงานแล้วมันเหมือนกับมันไม่ใช่ตัวเอง ก็เลยออกมาทำเกี่ยวกับงานฝีมือที่ตัวเองไปเรียนมาค่ะ แต่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จจนได้ไปเปิดดู
อืม
YouTube อะค่ะ เห็นว่าเขาทำพวงมาลัยกระดาษทิชชู่อะค่ะ ก็เลยอ๋อทำแล้วน่าสนใจดี แล้วประสบกับว่ามีทางกศนอะค่ะ ได้มาให้การสนับสนุน
อืม
ให้ทุนในการไปฝึกอบรมเพิ่มเติมให้เราอะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ฝึกวิชาชีพเสร็จแล้ว เหมือนเราได้ไปทำในชุมชน แล้วก็ ชวนป้าๆมานั่งทำฝึกวิชาชีพอะค่ะ
อ
ของกศนเสร็จ
ืม
ป้าๆในชุมชนนะคะ ก็เลยชวนว่าเรามาจัดตั้งทำกลุ่มเพื่อที่จะแบบต่อยอดพวงมาลัยของเราดีไหมอ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าเรามาตักมาจัดตั้งเป็นศูนย์อบรมวิชาชีพผู้สูงอายุค่ะ
อืม ท่านผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างนะคะจะมี detail ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะพี่หมวย
ใช่ค่ะ
อย่างเช่น detail ตัวนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวนี้ค่ะ มันจะทำจากพวงมาลัยกระดาษทิชชู่ทั้งพวงเลยอะค่ะ จากการที่ไปออกงานหรือว่าไปดูงาน ส่วนใหญ่จะเป็นเขาจะถามว่าเราอะจะทำให้มันเป็นแบบที่ไม่ต้องใช้พลาสติก หรือว่าให้มันเป็นกระดาษล้วนเลยได้ไหม เราก็เลยมาลองทำดูค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ล้วนเลยค่ะ ค่ะ
มาดูตัวที่สองกันนะคะพวงที่สองว่าจะเป็นยังไงนะคะความยากง่ายเป็นยังไงนะคะ
อ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตรงตรงนี้ค่ะจะเป็นเกี่ยวกับดิน อุบะก็จะเป็นดินหมดเลยค่ะ ตัวพวงเป็นกระดาษทิชชู่ค่ะ
ว้าว น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ ต่อด้วยพวงที่สามนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าแต่ละพวงก็จะมี ดีเทลต่างกันนะคะ ในความยากง่าย
อันนี้สำหรับคนที่ชอบสีสันนะคะ สีสันก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นผ้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีหลายสีสันนะคะ เป็นสีสีอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
ม และตัวสุดท้ายคือพวงมาลัยเล็กของ น้องๆเรานะคะ ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่หมวย
อ่าตัวนี้ก็คือว่าตอนที่ทำนะคะ ก็จะมีคนบอกว่าอยากจะไปใส่ในรถอะค่ะ
อื
ก็เลยทำตัวเล็กๆเนี้ยขึ้นมาค่ะ
มอืมพี่หมวยคะรายละเอียดของพวงมาลัยเยอะขนาดนี้ มีขั้นตอนการทำยากไหมคะพี่หมวย
ไม่ยากเลยค่ะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็จะผู้สูงอายุทำได้เด็กทำได้ค่ะ
อ๋อ
งั้นครูต่ายเราลองมาเริ่มทำกันดูไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ ก็วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะหาได้ง่าย ๆค่ะ ก็จะมีกระดาษทิชชู่นะคะ มีเข็มร้อยมาลัย มีด้ายร้อยมาลัย มีโฟม มีด้ายฟูค่ะ มีกาว มีฟอราเทป มีพู่กัน มีไม้จิ้มฟัน แล้วก็เหรียญตามขนาดนะคะ แล้วก็มีกรรไกรโค้งค่ะ แล้วก็กรรไกรตรงค่ะ ครูต่ายคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะพี่หมวย
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ
ขั้นตอนแรก
หยิบออกมานะคะ แล้วก็จะทำการพับค่ะครูต่ายค่ะ พับนะคะ พับให้เป็นสี่ชั้น
ต้อง
เนี่ยค่ะ
ละเอียดแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วเราก็พับนะคะ อ่ะ พับอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ใช้เหรียญสิบ อ่ะ เราใช้ขนาด
ใช้เหรียญสิบด้วยนะคะท่านผู้ชมในการที่
อ่ะ
จัดลวดลายของดอกมะลินะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ อ่ะ เราก็จะตัดให้เป็นเหรียญนะคะ
เราตัด วงกลมเพื่ออะไรคะพี่หมวย
เพื่อให้ได้ดอกตามขนาดและเท่ากันค่ะ อ่ะอันนี้เราก็จะได้แยกออกมาเป็นได้เป็นสองชิ้นนี้นะคะ
อืม
เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ตัวกระดาษที่บางเนี่ยค่ะ มาตัด ให้เป็นสี่เหลี่ยมเพื่อเป็นตัวหุ้มนะคะ
สมมติว่าถ้าเราอยากได้ดอกใหญ่เราก็ใช้เหรียญสิบ
ใช่ค่ะ
อยากได้ดอกเล็กก็ใช้เหรียญตามขนาดลงมาอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ แล้วเราก็พับ ให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดอีกทีให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ครูต่ายลองทำไหมคะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นหนึ่งดอกนะคะ
ได้ค่ะพี่หมวย
อย่างนี้ อ่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันหนึ่งอันค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นขั้นตอนแรกที่ตัดโดยใช้เหรียญสิบ
นี่นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ตามขนาดตามที่ต้องการแล้วก็อ่า
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เราหยิบไม้จิ้มฟันขึ้นมาค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนการทำดอกใช่ไหมคะพี่หมวยโอเค
ใช่ค่ะ
หยิบไม้จิ้มฟันขึ้นมานะคะ
ค่ะ แล้วก็เอาระหว่างตรงกลางนะคะ
ระหว่างตรงกลาง่
ใช วางตรงกลางนะคะ
แบบนี้ไหมคะหรือยังไงแล้วก็พับลงมา
ใช่ค่ะ วางนะ ใช่ค่ะ พับลงมาค่ะ แล้วเราก็จับจีบนะคะ
ว้าว
จับจีบลงไป อ่ะ ให้มันเป็นตัวดอก
ท่านผู้ชมคะ
เนี่ยค่ะ
ละเอียดมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยค่ะ อ่า
ว้าว เอ๊ะ
อ่าให้มันเป็นตัวร่มค่ะอ่า
โอเค
ได้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะใช้ตัวที่เราตัดสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะให้พับนะคะทะแยงมุมค่ะให้มุมชนมุมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะอ่ะครูต่ายลองดู เอาหนึ่งแผ่นนะคะ อย่างนี้นะคะอ่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ อ่ะแล้วเราก็ลูบนะคะลูบลง เนี่ยค่ะก็จะได้ดอกมะลิแล้วค่ะเนี่ยค่ะแล้วเราก็ปั้นนิดนึง อ่ะ แล้วเราก็ใช้ด้ายนะคะ พัน นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมคะเห็นไหมว่าดอกมะลิของตานะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือครั้งแรกพี่หมวยคะใช้ได้ไหมคะอย่างนี้
ใช้ได้ค่ะสวยเลยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก่อนที่เราจะมาร้อยเราก็ต้องพันฟอลาเทปก่อนค่ะ
ว้าว
อ่ะเราก็พันฟอลาเทปนะคะฟอลาเทปนะคะไม่ต้องพันหนานะคะเพราะว่าการที่พันหนาแล้วมันจะทำให้เราร้อยยากขึ้นค่ะ อ่ะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะคุณต่าย ได้นะคะ
ติดขอบตรงนี้เลยใช่ไหมคะพี่หมวย
ใช่ค่ะติดเลยค่ะอ่ะแล้วก็พันเนี่ย
ค่ะ กี่รอบคะพี่หมวย
สองรอบค่ะ
สองรอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กรรไกรตัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเค พอเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการเคลือบกาวนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะใช้พู่กันนะคะ
พันด้วยฟอลาเทปและเคลือบกาวต่อด้วยใช่ไหมคะพี่หมวย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะพี่หมวยกาวเป็นสีเขียวนี่คือ พี่หมวยมีการทำยังไงคะ
อ่าเราใช้สีผสมอาหารนะคะสีเขียวแอปเปิลนะคะในการผสมกับกาวค่ะ
อืม
อ่าก็จะมีกาวกาวที่เราใช้ผสมก็คือจะมีพวกกาวเดคูพาดกาวใสค่ะแล้วก็ อ่ากาวข้นค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเคลือบค่อยๆนะคะค่อยๆระบายใจเย็นๆค่อยๆเลยค่ะ อ่าอย่าลืมระบายตรงก้านด้วยนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ไปเสียบกับฟอง โฟมไว้นะคะรอให้แห้งค่ะ อ่ะ
อืม โอเคให้แต่ลองทำบ้าง ละเอียดมากเลยนะคะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า เราต้องทา ทานะคะ ต้องใจเย็นๆมากๆในการทำแต่ละขั้นตอนทาจากบนลงล่างรอบๆนะคะ เมื่อรู้สึกว่ากาวหมดแล้วจุ่มอีกหนึ่งรอบ โอเค เริ่ม เป็นสี แล้วก็จับตัวกันดีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกมะลิดอกแรกของต่าย
ค่ะ แล้วเราก็รอนะคะ รอจน เนี่ยค่ะ ดอกมะลิของเราแห้งนะคะ รอเนี่ยคือเราผึ่งผึ่งลมนะคะ เราไม่ผึ่งแดดค่ะ การที่ผึ่งแดดมันจะทำให้พวงมาลัยของเราเหลืองนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดดอกมะลิของเราแห้งแล้วนะคะ เราก็ทำการถอดออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะครูต่าย เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะไปร้อยเราก็ถอดออกมา มันก็จะได้เป็นพวงเป็นดอกมะลิอย่างนี้ค่ะ สวยงามเลยค่ะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะลอง มาร้อยมาลัยกันดูนะคะครูต่าย อ่ะ อันนี้เราจะร้อยเป็น ระหว่างเป็นมาลัยนะคะ ครึ่งซี่ก็คือจะเป็นสามสองนะคะ
อื
เราเริ่มต้นจากการเสียบนะคะ
ม
ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเซนค่ะ
เสียบเข้าไปหนึ่งเซนติเมตรค่ะ
ใช่ค่ะประมาณหนึ่งเซนนะคะ เราก็เสียบลงไป
ว้าว
อ่ะ ให้มันประมาณเท่าๆกันนะคะ
อืม
อ่ะ อย่างนี้นะคะ อ่ะ เราเอาสักสี่ดอก แล้วเราก็มาตัดตรงนี้ออกค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ตัดออก อ่ะ แล้วเราก็ลงไปนะคะ อ่ะ แล้วก็เราก็
สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆร้อยใช่ไหมคะพี่หมวย
ใช่ค่ะ
อื
ค่อยๆร้อย เดี๋ยวนะคะ
ม
พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเป็น
มีมีสูตรในการร้อยด้วยใช่ไหมคะ ก็คือ
มีค่ะ
สาม
แถวแรกก็จะใช้สามนะคะ
สาม
อ่า แล้วก็แถวต่อไปก็จะเป็นสับหว่างกันอย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็นสามสอง สามสองไปเรื่อยๆค่ะ พอได้อย่างนี้นะคะ ห้าแถว ห้าแถวเราจะรูดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ
นี่คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการร้อย
ใช่ค่ะ
พวงมาลัยใช่ไหมคะพี่หมวย
ใช่ค่ะ เราก็รูดลงไปเลยค่ะ
นี่คือส่วนของด้านบนพวงมาลัยนะพี่หมวย
ใช่ค่ะ ตัวพวงค่ะ
ตัวพวงนะคะ
อ่ะ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว เราก็ตัดเลยค่ะ เราตัดแล้วเราก็จะมาผูกนะคะ ให้เป็นพวงวงกลม เนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ อันเนี้ยเราจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบดอกนะคะ
ว้าว
อย่างของครูต่ายเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบดอกค่ะ
นี่คืออุบะที่สำเร็จแล้ว ก็จะมี ดอก ขั้วนะคะ ซึ่งขั้วก็ทำมาจากปั้นดินนะคะ แล้วก็ต่อด้วยดอกรักนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มกันนะคะ เราก็จะเนี่ยค่ะ มาใส่ จะทำการใส่ดอกลงไป ใส่ขั้วนะคะ แล้วก็ทำการดึง อ่ะ จะออกเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปผูกกับพวงแล้วนะคะ เวลาผูกนะคะ ให้เราแยกตรงนี้ออกเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็แยกทางเนี้ย ออกอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ดอกของเราอ่ะเข้าไปอยู่ตรงกลาง นี่นะคะ แยกออกมาเป็นสองข้างนะคะแล้วเราค่อยผูก
ในการผูกหรือการรัดอุบะนี่มีเทคนิคอะไรไหมคะพี่หมวย
นี่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะเราจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะคะเราจะไม่รวบทีเดียวเพราะว่าการที่เราแบ่งออกเป็นสองมันจะอยู่ตรงกลางค่ะ
อืม
ทีนี้ของเราเสร็จแล้วนะคะ
ต้องรัดให้แน่นใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องผูกให้แน่นแล้วก็เราก็ตัดนะคะ ตัดออก พอตัดออกแล้วใช่ไหมคะ
ว้าว
การที่บางทีพวงมาลัยเนี่ยค่ะ มันจะทำให้หลุดได้
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเมื่อมีอุบะทำให้สีสันสวยงาม
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ใช้กาวนะคะแต้มไปที่ด้ายที่เราผูกอะค่ะ เพื่อที่จะให้มันแน่นขึ้น เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะครูต่าย
ว้าว
ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จค่ะ
ค่ะ พวงมาลัยจากกระดาษทิชชู่นะคะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่การทำเราก็จะประกอบไปด้วยพวง
พวงค่ะ
แล้วก็
อุบะค่ะ
อุบะใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราอยากได้สีสันเพิ่มเติมก็คือต้องเปลี่ยนตัวดอกใช่ไหมคะพี่หมวยอย่างเช่นตัวไหนนะที่เราจากตอนแรกเนาะคือตัวตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเปลี่ยนตัวพวงอุบะ ใช่ค่ะก็จะเป็นสีชมพูอันนี้จะเป็นสีแดงค่ะ
ท่านผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าการทำพวงมาลัยจากกระดาษทิชชู่นะคะก็คือทำได้ง่ายนะคะแล้วก็ข้อดีก็คือไม่เหี่ยวเฉาใช่ไหมคะพี่หมวยแล้วก็เก็บใช้งานไม่ได้นานนะคะถ้าประชาชนทั่วไปหรือใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่กศนเขตพระนครนะคะแล้วก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้นะคะยังไงวันนี้ต่ายต้องขอขอบคุณพี่สายสุนีนะคะที่ให้ความรู้ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับรายการวันนี้การทำพวงมาลัยจากกระดาษทิชชู่ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ